นี่พาตะวันมาเที่ยวดูน้ำใส วันหยุดนะครับโอ้โหน้ำใส มากันสองคนนะครับในวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นอินโด นะครับวัยรุ่นอินโดนะครับมากันสองคัน เก่าๆเหมือนเดิม กากๆเหมือนเดิม มีบาร์คันเก่าๆเหมือนเดิมนะครับมากันสองคนนะครับ วัยรุ่นอินโดโอ้โหก็บรรยากาศดีมากนะครับ ล้อมรอบด้วยเอ่อภูเขานะครับอันนี้คือจุดที่ผมอยู่คือหมู่บ้านผาเติมนะครับผาเติมนะครับ เอ่อจังหวัดแพร่นะครับก็ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับอากาศดีอากาศดีมากเลยแหละบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับก็ เป็นบ้านที่แบบยังไม่มีไฟฟ้าเข้ามาถึงแน่นอนครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับก็มากันสองคนวัยรุ่น อย่างนี้อะไรสุดยอดไหม
สุดยอด
โอเคเราก็จะไปกันนะครับก็จะกลับกันละนะครับเพราะว่ามากันโอ้โหไกลมากนะครับจากตัวเมืองแพร่มาก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โลนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะพาเที่ยวใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ